สาวใบเฟิร์นเฉลยแล้วค่ะ สาวตัวเล็กที่เดินจูงมือกันกับนายณภัทรคือใคร ก่อนหน้านี้มีเพจดังออกมาเมาส์สนั่นเลยล่ะค่ะ ว่าพระเอกแม่หวงควงสาวตัวเล็กเดินสยาม โดยพระเอกดังกล่าวนั้นมีนิสัยดี มีดีกรีเป็นถึงสามีแห่งชาติ หลายคนเขาก็พุ่งเป้าไปเลยค่ะ ที่พระเอกหนุ่มนายณภัทรแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างใดเลยนะคะ ก่อนที่ต่อมาแม่หมูจะช่วยเคลียร์แทนลูกชายผ่าน True Insight ค่ะ โดยคุณแม่เขาบอกไว้ว่า ไม่ทราบเลย แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนๆมากกว่านะ เพราะว่าน้องนั้นเพื่อนผู้หญิงเยอะ ล่าสุดนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เพื่อนสนิทของนายณภัทรอธิบายแทนหนุ่มคนนี้แล้วแหละค่ะว่า อีกฝ่ายไม่ค่อยพูดเรื่องแฟน แล้วก็น่าจะไม่มีแฟนด้วย ที่ไปเดินสยามกันวันนั้นก็เป็นเพื่อนแหละ นอกจากนี้สาวใบเฟิร์นยังบอกอีกว่า เนี่ยต้องมาแก้ตัวแทนให้ด้วย ต้องไปถามเขาเองแหละ งานนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ